ครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาครับ เราจะมาสัมภาษณ์หัวหน้าพยาบาลของที่นี่ชื่อพี่นิพาชาญสวัสดิ์นะครับ ไปกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ พี่จบพยาบาลจากวิทยาลัยพยาบาลกรุงเทพนะคะ ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ เรียนจบปุ๊บก็ต้องมาใช้ทุนที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยเป็นเวลา 8 ปีนะคะ หลังจากที่ใช้ทุนเสร็จนะคะ ก็ หลายคนก็เคยถามเนาะแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ชวนว่าย้ายที่ทำงานไหมหรืออะไรเงี้ยนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้หมดน่ะแล้วจะมีใครที่จะอยู่ดูแลผู้ป่วยนะคะ แล้วผู้ป่วยของศรีธัญญานะก็เป็นอะไรที่น่าสงสารนะ คือ บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ ไม่สามารถที่จะไปอยู่ในสังคมได้ เพราะว่า สังคมมันไม่เปิดโอกาสให้เขาเลยนะคะ ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ที่ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องสติ๊กมาผู้ป่วยเนี่ย ก็จะเจอบ่อย บ่อยๆครั้งในชีวิตประจำวันเนาะ เวลาเรามาทำงานใช่ไหมก็นั่งรถมาบางทีรีบก็จะนั่งแท็กซี่อะไรเงี้ยพอบอกแท็กซี่เสร็จบอกว่าจะมาศรีธัญญาเขาก็จะมองผ่านกระจกหลังเนาะว่าเอ๊ะคนนี้แบบคนไข้หรืออะไรเงี้ยนะคะ เราก็ความรู้สึก บางทีนะก็ต้องแกล้งโทรศัพท์โทรไปบางทีไม่ได้โทรหรอกแกล้งยกหูโทรศัพท์มาแล้วก็เหมือนกับพูดให้เขาเข้าใจว่าเราเป็นพยาบาลนะกำลังจะไปขึ้นเวรอะไรเงี้ยนะคะจริงๆพูดคนเดียวแหละ เขาจะได้มั่นใจนะแบบว่าไม่ขับระแวงอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนหลังก็รู้สึกก็ ช่วงหลังๆเนาะที่แบบว่าความรู้ทางผ่านทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยมันเยอะแล้วคนไข้ก็ประชาชนเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจทางเรื่องนี้มากขึ้นเนาะก็ พี่ว่าสติ๊กมาก็ลดลง ก็จะมีในกรณี ญาติเนาะที่ทิ้งผู้ป่วยเนาะอันนี้พี่ก็เข้าใจว่าเขาว่าก็คือคงแบกภาระไม่ไหว อย่างเช่นยกตัวอย่างเลยอะเมื่อกี้ที่เราพาไปดูก็จะมีคนไข้ที่ป่วยเป็นระยะเวลานานๆเนาะ ตอนแรกที่มารักษาเนี่ยคือพ่อแม่เนี่ยพามารักษาไงก็ดูแลพามาพบหมออะไรเงี้ยพอป่วยนานเนาะเรื้อรังเป็น10 20 30 ปีเนาะ แม่ก็ล้มหายตายจากไปเนาะก็คนที่อยู่ก็คือจะเป็นญาติพี่น้อง ซึ่งไม่ใช่เป็นญาติสายตรงอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนเป็นภาระอะไรเงี้ย วิธีการของเราก็คือ บางทีคนไข้ดีแล้วเนี่ยเราก็จะพาคนไข้กลับไปส่งที่บ้านบางทีไปเนี่ยไม่มีแล้วว่าบ้านหายไปเลยอ่ะทั้งหลังเลย ก็คือเขาก็ย้ายบ้านหนีเขารู้ว่าเดี๋ยว หมอจะต้องพาคนไข้มากลับมาอะไรเงี้ยเขาก็จะย้ายบ้านหนีไปเลย สำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันนะว่าถามว่าเป็นบุคลากรที่อยู่โรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยเรามีสติ๊กมาไหมถ้าพูดตรงๆ คิดว่าน่าจะมีเนาะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นล่าสุดเลยเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเนาะเดือนพฤษภาพี่ไปอบรมหลักสูตรหนึ่งเป็นหลักสูตรระดับผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนะก็จะมีเพื่อนๆเป็นระดับผู้อำนวยการโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพอแนะนำตัวเสร็จว่าอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกับยิ้มยิ้มขำๆอะไรเงี้ยเนาะพี่ก็ไม่เข้าใจเนาะขำตลกพี่หรือว่า <laughs> ขำแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนขำพฤติกรรมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลพี่มากกว่าเนาะแล้วเหมือนกับพอพี่พูดถึงอะไรเงี้ยเขาก็จะขำๆเนาะก็พอวันสุดท้ายอ่ะที่จะจากกันเนาะก็อบรมประมาณ6อาทิตย์อ่ะก็มีการเขียนคำกรไงก็มีอันนึงอ่ะที่แบบฟังแล้วมันสะดุดอ่ะเขาบอกว่า ไม่อยากมาเลยที่ทำงานคุณนิพาอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยไงแล้วก็แบบว่ามาใส่ในไดอารี่ไอ้สมุดเขาเรียกสมุดอะไรสมุดที่บันทึกชื่อเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะก็ยังมีอยู่นะที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่โต๊ะทำงานอะไรเงี้ย ในชีวิตครอบครัวเนาะอย่างลูกพี่อ่ะ ไปโรงเรียนครูก็จะให้กรอกประวัติใช่ไหมว่าแม่ทำงานที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะกรอกไปว่าเป็นพยาบาลโรงพยาบาลศรีธัญญาคุณครูอ่านปุ๊บ ท้ายที่คุณครูจะทำอะไร <laughs> คุณครูก็เรียกมานึกว่าลูกพี่อะกวน
อ๋อ
ตกลงแม่เธอทำงานที่นี่จริงเหรออะไรเงี้ยจริงครับอะไรเงี้ยก็อ้าวไหนทำอะไรทำหน้าที่อะไรเงี้ยก็เล่าไปก็โอเคครูก็เลยเชื่อว่าทำจริงอะไรเงี้ย บางทีแบบว่าไปบอกเพื่อนๆเนาะว่าแม่อยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาเพื่อนก็จะแบบโอ้เราเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกพี่อ่ะคือพี่ก็พาเขามาเพราะว่าเป็นแบบเหมือนกับเลี้ยงเองไม่มีคนเลี้ยงลูกเนาะพอปิดเทอมเงี้ยก็จะพามาเมื่อก่อนพี่อยู่ห้องฉุกเฉินอ่ะลูกก็จะมาวิ่งอยู่ในห้องฉุกเฉินอ่ะเขาจะตะโกน ไม่ใช่ลูกตะโกนนะคนไข้ <laughs> ตะโกนร้องอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นภาพตรงนั้นไงว่าคนไข้จิตเวชมีทั้งแบบที่อาการรุนแรงเนาะแต่วันนี้ยังไม่ได้พาไปดูเนาะเดี๋ยวเสร็จจากสัมภาษณ์แล้วพี่จะพาไปดูมีทั้งอาการรุนแรงแล้วก็อาการที่สงบที่นั่งรอเหมือนคนปกติอะไรเงี้ยก็จะให้เขามามีส่วนรู้เห็นตรงนี้ไงอย่างลูกคนโตนะที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังบอกว่าเรียนวิศวะอินเตอร์ปี3เนาะเขาก็สนใจเรื่องเบเกอรี่เนาะก็พาเขามาเนี่ยแล้วก็คนที่สอนเขาก็เป็นผู้ป่วยคืออันนี้พยายามที่จะลด stigma ในครอบครัวว่าให้เขารู้สึกไม่เป็นเหมือนที่พี่เคยเป็นไงว่าเวลาบอกว่าแม่อยู่ศรีธัญญาแล้วเขาจะรู้สึกอับอายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่าแม่มีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่ทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะได้ภูมิใจมากกว่าค่ะ ถ้าถามว่ายังมีสติ๊กมาไหมสังคมปัจจุบันตอนนี้นะคะพี่ก็บอกว่าน่าจะยังมีนะคะเพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยก็คือ ทัศนคติของคนมันเปลี่ยนยากเนาะบางคนเนี่ยอาจจะเจอ พฤติกรรมผู้ป่วยหรือว่าเคยเจอเรื่องราวที่ เกี่ยวกับผู้ป่วยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะยอมรับหรือให้โอกาสผู้ป่วยได้ ถ้าถามเรื่องแนวทางแก้ไขในการลดสติ๊กมานะคะ อันดับแรกเลยนะคะการให้ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราให้ความรู้ว่าโรคทางจิตเวชเนี่ยมันก็เป็นเหมือนโรคเบาหวานเนาะมี อาการเนี่ยไม่ใช่เกิดเพราะว่าคนไข้ไปทำผิดทำบาป อีกอันนึงก็คือการแก้ไขคือการเราจัดสิ่งแวดล้อมให้เขาคุ้นเคยกับผู้ป่วยจิตเวชนะจะสังเกตว่าโรงพยาบาลศรีธัญญาเนาะก็ เมื่อกี้ที่พานักศึกษาไปดูนะโรงอาหารเนี่ยเมื่อกี้น้องบอกว่าก็ใช้โรงอาหารเดียวกันทั้งหมดเลยเรากินอาหารร้านไหนคนไข้ก็กินร้านนั้นเนาะ จานช้อนก็คือทานด้วยกันอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ที่สำคัญก็คือสื่อที่ลงประโคมข่าวเนาะเวลาเกิดเหตุอ่ะมันก็มีบ้างที่ผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยพลาดไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องให้อภัยให้โอกาสเขาสังคมต้องช่วยกันสอดส่องแต่ว่าในทางตรงข้ามเนี่ยสื่อก็เกิดกับประโคมข่าวว่าเนี่ยเอาอีกแล้วคนไข้จิตเวชไปฆ่าคนอะไรเงี้ยฆ่าแม่ตัวเองข้างฆ่าแม่ฆ่ายายอะไรเงี้ยเอาค้อนทุบหัวอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย เหมือนกับ ว่าพอทุกครั้งที่มีข่าวอย่างนี้มาเนี่ยไอ สิ่งที่เราจะลดตาบาปมามันก็เหมือนกลับเข้ามาอีกอ่ะมันก็เป็นเหมือนแบบไม่สิ้นสุดอ่ะตรงนี้เนี่ยก็อยากจะขอร้องค่ะถ้าเกิดสมมตินะนักศึกษาเนี่ยจบแล้วเนี่ยไปเป็นแพทย์แล้วเนี่ยก็อยากให้มองผู้ป่วยด้วยใจเป็นกลางเนาะบางทีเนี่ยคนไข้มาห้องฉุกเฉินเนาะ บอกว่าเป็นผู้มีประวัติจิตเวชอ่ะเราก็จะตรวจไม่ละเอียดละเราก็รู้สึกเอ้ยนี่สงสัยมีอาการอะไรเงี้ยนะก็จะไม่วินิจฉัยอะไรที่แบบลึกลงไปอะไรเงี้ยก็จะแบบโมเมว่าน่าจะเป็นอาการทางจิตเขาอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งมันไม่ใช่ไงคือมันเป็นอาการทางกายจริงๆก็มีเนาะอันก็ฝากไว้ว่าถ้าเกิดสมมติเรามีโอกาสได้ดูแลผู้ป่วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี การให้ความรู้ ที่ระดับสูงขึ้นไปเนาะอันนี้ก็ฝากไว้อย่างพยาบาลเนี่ยจบพยาบาลมาเนี่ยก็จะมีคอร์สอบรมที่เกี่ยวกับพยาบาลจิตเวชเนาะของคุณหมอเนี่ยนอกจากจะเป็นเดนจิตเวชที่ว่า3ปีแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าวุฒิบัตรเนาะเกี่ยวกับด้านสุขภาพจิตชุมชนอะไรเงี้ยนะคะตรงนี้ก็สามารถมาเรียนได้ตรงนี้ก็จะได้เข้าใจผู้ป่วยมากขึ้นเวลาผู้ป่วยมาห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะได้สามารถให้การช่วยเหลือได้